BREYTON SURE รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ สามสิบ ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ BREYTON SURE รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้เลยเบตัน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการรถแซ่บเว่อร์แล้วก็ยิน Breyton Sure ค่ะ วันนี้ยินมากับรถเข้าใหม่ เรียกได้ว่าของแต่งเนี่ย จัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ คันนี้ Honda Civic FE สองจุดศูนย์ EHEV RS ตัวท็อปสุดเลย แล้วได้ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์น้อยเพียงแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้น วันนี้เสนอขายราคารวมของแต่งไปเลยค่ะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ มาดูในส่วนของแต่งกันบ้างนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวชุดแต่ง อาร์ เอส วัสดุตกแต่งเนี่ยจะเสริมด้วยขอบโครเมียมทั้งหมดเลยค่ะ ไฟหน้า แอล อี ดี มี Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกมาให้นะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะรอบทิศทางเลยค่ะ มาดูในส่วนของล้อแม็กเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว เป็นล้อแท้ Westport Japan รุ่น ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็ได้ปั๊มเบรกที่เป็นตัวเดียวกันกับ Porsche เลย ปั๊ม Brembo นั่นเอง เป็นรุ่น แซด หนึ่งแปด เขายังได้โช้คเป็นของ Tein อีกด้วยนะคะ สวยแล้วก็เท่มากๆ ชุดแต่งเต็มอย่างที่หนูบอกเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารโทนสีดำเป็นเบาะหุ้มด้วยหนังสลับหนังกลับเป็นผ้านะคะ เดินด้ายตะเข็บแดงรอบคันเลยค่ะวัสดุตกแต่งภายในเนี่ยเขาจะได้เป็นตกแต่งแบบสีดำเงา piano black เบาะเนี่ยเขาสามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะพวงมาลัย multifunction ค่ะ มีระบบเปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift ให้ แล้วหน้าจอแสดงผลเนี่ยเป็นแบบ Full Digital เลยนะคะ ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วค่ะ หน้าจอกลางขนาด แปดจุดแปด นิ้ว เป็นระบบ touch screen ทั้งหมดเลยค่ะ รองรับได้ครบทุกฟังก์ชันเลย ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto คันนี้มีครบเลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อได้แบบง่ายๆเลยค่ะ แอร์ก็เป็นแอร์แบบระบบออโต้นะคะ ปรับแยกอิสระได้ซ้ายขวาค่ะ เกียร์คันนี้ก็เป็นเกียร์ หก สปีดค่ะ มาพร้อมกับเบรกไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ได้เป็นระบบฟังก์ชันเบรกโฮมาให้ด้วย ในส่วนของโหมดการขับขี่ของเขาเนี่ย ก็มีด้วยกันถึง สาม โหมดเลยนะคะ ประกอบไปด้วยโหมด Econ Normal แล้วก็โหมด Sport นั่นเองค่ะ สามารถเลือกขับขี่ได้เลย และที่สำคัญคันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆ อัตราเฉลี่ยสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยค่ะคุณลูกค้า คันนี้เรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันไม่พอราคาจับต้องได้อีกด้วยนะคะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของด้านหลังก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังสีดำค่ะ ซึ่งตัดกับบอดี้ตัวรถสีขาวเนี่ยเท่มากๆเลย แล้วก็ได้เป็นชุดแต่งท่อ เจ ที ซี ค่ะ ท่อเป็นแบบนี้เลยให้มาถึง สาม ตัวเลยค่ะ ฝาท้ายนะระบบ manual ค่ะ แต่มีกล้องถอยหลังพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ด้วยนะคะ ด้านในคือกว้างค่ะ สามารถใส่สัมภาระได้เยอะนะคะ ยินรับประกันเลยรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไม้แน่นอน รถสวยคุณภาพดีๆแบบนี้ ซื้อได้ซื้อเลยค่ะ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินไฟฟ้า สี่สูบ เครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตร ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าเลย และคันนี้ก็ยังมาพร้อมกับ warranty ซ่อมศูนย์เหลืออยู่นะคะ แล้วก็ยังมี Honda Care ค่ะ ถึง หนึ่งแสน กิโลเลยนะคะ สนใจรายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือว่า add LINE แอท เอ ดี ดี เก้า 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 ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ฝากคันนี้ไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม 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 Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์